นี่ของแท้นะครับวันนี้ เป็นไงครับ มาทะเลมันต้องได้ยิงแบบนี้นะครับ สุดยอด สวัสดีครับ สวัสดี FC ครับ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องครับ ทะเลครับทะเล
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้วันหยุดนะครับ ก็รวมตัวกันนี่หน่อย นี่นะครับ ขาดไม่ได้คือ
เจ้าของเรือเจ้าของเรือ
สายหนูครับ
วันนี้
เจ้าของเรือคนชอบเรือ
น้ำใสเป็นพิเศษครับใส
สายเรือ
เฮ้
มากกว่า
ย
ทุกครั้งในปีนี้นะครับ
ไม่ต้องไปเชื่อมากนะครับพี่หนูนะครับ <laughs> เราไปดูน้ำที่นู่นนะครับ ว่ามันใสขนาดไหนนะครับ วันนี้ก็มาดำน้ำยิงปลาที่จังหวัดตราดนะครับ
ต้องรอให้ออกจากท่าเรือก่อนใช่ไหมเดี๋ยวไม่ยอมไป
ทะเลนะพี่น้องเดี๋ยวเรา ไปดำนู่นเลยเอาเรือออกไปข้างนอกเดี๋ยวไต่ เขาจะพาไปที่ไหนก็คอยติดตามดูกันว่า คลิปวันนี้จะเป็นยังไงจะเจอปลายังไงหรือจะวิวสวยๆยังไงคอยติดตามดูไม่ได้มาดำทะเล2 ปีแล้วนะครับวันนี้เป็นวันแรกฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยครับจัดไปพี่น้องไปยาวๆนี่ก็ใส่แว่นเท่ๆนะครับ
ไม่จบพี่
เข้ากับหน้าเลย
อ๋อลืมรีวิวให้
สอง
เจ้าของแว่นนะครับอันนี้ของฝากจากโคราชนะครับ
แว่นตัดแสงนะแว่นตัดแสง
เอกไดวิ่งนะครับ
เพื่อนคนละลาย
ยิงปลา
สุดยอดนะครับ
คนละไลท์ตัดแสงใส่ยิงปลาบนบกนะครับ
คน ไม่หล่อใส่ยังหล่อ
แต่เราจะให้เขาให้ช่างหนูเขาใส่ยิงใต้น้ำ
อันนี้เอาไว้ใส่ขี่เรือ
มันไม่ใช่แนวมั้ง
เนี่ยเอาไว้ใส่ขี่เรือมันจะตัดแสงจะมองเห็นได้ดี
สองพี่ สอง โอเคเลยครับเมื่อกี้มองมากับน้ำผิวน้ำที่ว่ากระทบแสงตอนเช้ามันมองทะลุลงไปนะครับแว่นอันนี้ใครที่สนใจติดต่อเอกไดวิ่งเลยครับ
โอเค จัดไป
การันตีให้เลยครับอันนี้
แก้วไปพี่น้อง
ลุ้นกันครับพี่น้อง
โคตรใสเลยครับดู <laughs> ใสโคตร
หัวแล้วไปแกะทุ่น
ดูผลงานพี่อาร์ตนะครับ
15 นาทีแรก
เจ๋ว ดำลงไปจะเห็นภาพสวย
ตอนนี้ก็ขึ้นมาพักก่อนนะครับ ก็ ปวดหัวพี่น้อง หูลั่น <laughs> ไม่ได้ดำน้ำนานอ่ะ แล้วมาดำน้ำลึก เราดำแต่น้ำตื้นเนี่ยอยู่น้ำจืดอ่ะ ช่วงนี้ดำน้ำจืดก็ไม่เกิน5 เมตรนะมั้ง เท่าที่ดำอยู่3 เมตร4 เมตรอย่างเงี้ยแหละ มาเจอวันนี้8 เมตร10 เมตรเงี้ย10 บวกเนี่ยโอ้โห หูลั่นเลย ปวดหัวดำลงไปแล้วมันจืดหัว เลยขึ้นมาพักก่อนนะครับเดี๋ยวมาดูผลงานกันนะครับ ทีมงานช่างหนูกับพี่อาร์ตก็นู่นแหละอยู่กลางทะเลนู่นไม่รู้อยู่ตรงไหน เดี๋ยวมาดูผลงานกันนะ <coughs> ยกไม่ขึ้นเลย หนัก <coughs> นี่นะครับผลงานวันนี้นะครับ นี่เลย ผลงานชิ้นโบแดงครับวันนี้ สุดยอดครับวันนี้ น้ำใสน้ำดีครับมาจังหวะดีก็จะเจอปลาแบบนี้แหละ เสียดายปลาเก๋าตัวนั้นก็ไซส์น่าจะประมาณ นี้ใหญ่กว่านี้หน่อยเนื้อปลาเก๋าตัวนั้น ยิงขาดเนาะเสียดาย นี่ก็ปลาขุดสลาดครับปลาเนื้อดีฮะ โลละ500-600นู่นนะ แล้วก็ปลาสละนะครับปลาแดดเดียวนะครับตัวนี้ ปลาสละไปทำปลาเกลือปลาแดดนะครับ แล้วก็ปลาสาก ไอ้สากตัวนี้น่าจะเป็นสากดำหรือเปล่านะ ดูฟันมันดิพี่น้อง ดูฟันมัน โอ้โคตรคมอ่ะ ไอ้สากดำหรือเปล่าสั้นๆอย่างนี้ โอเคเดี๋ยวก็ พักให้มันหายปวดหัวจักหน่อยก่อน ไม่รู้ไอ้มึนหัวเซ่อๆยังไงไม่รู้ เสลดเป็นเลือดเลยอะ <laughs> ไม่ได้เจออาการแบบนี้นานแล้ว <laughs> แก้วจัดไปพี่น้อง
นี่ครับ สละครับยิงสละเสร็จเมื่อกี้เห็นปลาช่อนไหมครับ แมงปลาช่อนจะมากินสละผมครับช่อนทะเลตัวเบ้อเลย โอ้สุดยอดแก้วจัดไปพี่น้อง นี่ของแท้นะครับวันนี้ เป็นไงครับ มาทะเลมันต้องได้ยิงแบบนี้นะครับ สุดยอด
ปลาอินทรีครับอินทรียักษ์ครับ
อินซี อินซี ปากเขา สุดยอด
จวด
โอ้โหสุดยอดสุดยอดครับ พอขึ้นแล้วจะกลับแล้วเพราะไม่ไหวจะใส่แล้วครับถังเต็มครับ นี่อันนี้ก็ล้นถังนะฮะ ดูถัง
ไว้ตายแล้ว
ตายตายตายจะเอาปลาไหนใส่ จะเอาถังไหนใส่ปลาครับนี่เต็มถังหมดเลย ปลาเล็กปลาน้อยนะครับปลาตัวใหญ่ตัวโตอยู่ข้างล่างนะครับเอาปลาเล็กปลาน้อยโชว์ข้างบนเฉยๆ <laughs> แก้วมือนี่จัดไปครับ
นี่ปลาอะไรเนี่ย ปลานกอินทรีเหรอ
นกครับนก
<laughs> จัดไป มันต้องแบบนี้มาทะเลอ่ะมันต้องเต็มถังแบบนี้ใครที่สนใจอยากมาดำน้ำยิงปลาทะเลก็ ติดต่อพี่หนูได้นะครับก็ ยังไงก็ลองคุยกันดู นี่ก็สุดยอดครับหูลั่นเลยหูอื้อมากเลยตอนเนี้ยพูดอะไรไม่ค่อยจะได้ยินเท่าไหร่ เพราะว่าไม่ค่อยได้ดำน้ำลึกนาน แล้วมาเจอน้ำลึกโอ้โห10 เมตร13 เมตร14 เมตรอย่างเงี้ย หูลั่น ตอนนี้ก็ขึ้นมาถึงฝั่งเรียบร้อยนะครับเมื่อเช้าเรานั่งเรือไปกัน4 คน ขากลับมาปลาเต็มถังครับมันหนักเกินเรือมันวิ่งไม่ออกแล้วก็เจอคลื่นเมื่อกี้ฝนมันตก ฝนตกครั้งนี้ลมมันพัดออกนอกทะเลนะฮะ ก็ขากลับมามันสวนคลื่นพอดีวิ่งเรือวิ่งไม่ออกก็เลยให้ สองคนรออยู่เกาะ นู่น สองคนรออยู่เกาะแล้วก็ผมขึ้นมาฝั่งก่อนแล้วก็เอา ปลาเอาอะไรมาลงแล้วก็พี่หนูกลับไปรับอีก2 คนนะฮะ ตอนนี้ก็เอาปลาลง จากถังก่อนนะครับ
เอาน้ำ
<laughs> ดูผลงาน
แบ่
เรื่อยๆนะครับ
งตาม record นะฮะ อันนี้ของตัวนี้ไปนะเป็นช่างหนูยิงนะครับ
นี่ของช่างหนู
แล้วก็ แถวนี้ลงมาเป็นผมยิงนะครับ
ตอนนี้ของพี่อาร์ต
แล้วก็ตรงนี้
อันนี้เหลืองสลงใคร
อาจารย์เอกยิง
เอกอะเหลืองสลงเหรอ
คือถ้านับปลารวมอ่ะอาจารย์เอกมาเบอร์หนึ่งเลยฮะเพราะว่า
ครับ
<laughs> ลูกเล็กเด็กแดงตายเรียบ
แกซอยละเอียดยิบเลย
เจอปลาใหญ่ไม่เจอไงก็เลยยิงปลาเล็กไปฝากญาติพี่น้องครับ
ปลาเล็ก
<laughs> เก็บหมด
ก็ปลาใหญ่ก็ไปก็ต้องหั่นเหมือนกัน
ของพี่หนูนี่คัดไซส์เอาแล้วก็เอาแต่ปลาราคานะครับแก <laughs> สุดยอด
เวลาน้อย
วันนี้ก็ เจ๋วเลยนะเพราะว่าบรรยากาศมันได้วันเนี้ยพรุ่งนี้ก็น่าจะดำไม่ได้แล้วเนาะพี่หนู
ครับ
ไม่ได้
คลื่นมา
ตอนนี้ก็ฝน
ก็น่าจะได้
ฝนลง
เข้ามาแล้ว
นะวันนี้ถ้าวันนี้ไม่ตกก็ได้เพราะว่ามันทำท่าเหมือนจะแรงแต่มันหายไปแล้ว
แต่ตอนนี้ก็ตกอยู่เนี่ย
ก็ประมาณนี้นะครับ พอได้ ปลากลับบ้านอยู่พี่น้องสุดยอดเลยคลิปนี้เจ็บเอิกหมด <laughs> ขึ้นยาง <laughs> โอเคใครที่ชื่นชอบวิดีโอนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามกันด้วยนะครับ
ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตาม อาจารย์เอกได้วิ่งมาตลอดนะครับ ก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงนะครับ ปลอดภัย
เฮ้ย
ครับ
จากโควิดนะครับ
ในนู่นยังมีปลายนั่นน่ะ
ภัยจากโรคภัย
พวกผมก็ฉีดวัคซีนกันแล้วก็ตร
นี่อันนี้ยังมีปลายนั่นไม่ได้เอาออก
วจเทสกันหมดแล้วนะครับถึงมาเจอกันนะฮะ
ครับ โอเคเดี๋ยวเจอกันพี่น้องมันมืดหน่อย
ได้
ไม่ต้องเอาออกหรอกมั้ง
สุดยอดผลงาน นี่แหละ ยอดเลย
เจมส์นี่ งามป่ะ
ปลา ที่ต่อเอาไปนั่นไม่ได้
นี่
เอา
งามป่ะ